วันนี้จะพามารีวิวการทำผิวครั้งแรกของครูซอย็อนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เวนคลินิกสาขาเมียงดงค่ะสำหรับใครที่กลัวเรื่องภาษาที่นี่ก็จะมีล่ามคนไทยประจำอยู่ด้วยค่ะ เราเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสิวแล้วก็ผิวหน้าแห้งอย่างมาก เวลาแต่งหน้าทาแป้งก็จะไม่ค่อยติดค่ะ เพราะว่าผิวหน้าเราแห้งมาก พอเข้าไปถึงก็จะได้คุยกับล่ามคนไทยเขาก็จะแนะนำให้นะคะว่าเราควรทำตัวไหนบ้าง เสร็จแล้วเราก็ออกมาล้างหน้าเพื่อจะเตรียมตัวไปทำผิวกันค่ะ ขั้นตอนแรกเรามานวดทรีทเมนต์เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เราชอบขั้นตอนนี้สุดๆ ทรีทเมนต์มีกลิ่นหอมมาก รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกถึงความชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะทายาชาค่ะ หลังจากทายาชาเสร็จทิ้งไว้สักพักนะคะ พอเริ่มรู้สึกว่าหน้าเริ่มชาแล้วเขาก็จะเริ่มทำผิวให้เราค่ะ วันนี้ครูซอย็อนมาทำลิลลี่มือกวางค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวที่ขาดน้ำแล้วก็ช่วยทำให้ผิวดูฉ่ำวาวค่ะ แต่ขั้นตอนนี้ขอบอกว่าเจ็บมากค่ะ และนี่ก็คือใบหน้าตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆค่ะ ก็จะมีริ้วรอยอยู่แบบนี้แล้วก็จะบวมนิดๆนะคะ นี่คือใบหน้าหลังจากที่ทำวันแรกค่ะ ความบวมก็จะหายไปแล้วนะคะ จะเหลือรอยอยู่นิดๆ อันนี้ก็ผ่านมาได้ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ สิวหายไปเลยค่ะ รอยสิวก็จางไปเยอะ เวลาแต่งหน้าแป้งติดหน้าดีมากเลยค่ะ